เอาเว้นก็ถือเกิน
โอ้ใส่สวยเลยครับ นี่ ตอนกลางเว้นกับบ่เว้นครับมันมัน
พี่น้องใส่ไว้พูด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 มามามาดูยิงยิงยับยับดูโอ้ใส่สวยใส่สวย
นั่น นี่ เอ้ย นี่แหละ
แต้มที่สองนี่เข้ามาทางด่วน
ครับ มื้อเช้าเราบ่ได้กู้ครับลองใส่ถิ่มเบิ่งตอนเว็นถูกเสยครับนี่ล่ะ กินทั้งกลางเว็นกลางคืนครับปลาข่อใส่งามด้วยมันหมานครับ